ชอบชื่อช่องนี้มาก ช่องเบียดสาวครับ เบียดแค่ไหน เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ เบียดไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ประมาณเวลาตีสี่สี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ สายแล้วนะครับสำหรับที่จะขึ้นไปดูที่ ผาชนะไดนะครับ เดี๋ยววันนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ผมต้องรีบขึ้นไปถึงนั้นประมาณไม่เกินตีห้าครึ่งนะครับ อยู่ที่ผาชนะไดนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินทางนะครับ ผมอยู่ที่โขงเจียมครับ เอา รีบแล้วไปแล้ว
ตอนนี้ผมมาถึงลานกลางเต็นท์ของผาชนะไดแล้วนะครับ ก็อากาศกำลังเย็นเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อช่วงที่ผ่านมามีร้อนนิดนึง แล้วก็มี กลับมาหนาวคืนนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ปึ๊บ <coughs> นี่ฮะ เรากำลังไป chasing the sun นะครับ ไปไล่ล่าแสงอาทิตย์กันนะครับ ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับพอดีว่า ตื่นสายนิดนึง Not good.
เขาเดินกันไปยังไงคะดูที่ไหนคะจุด
อ๋อ ผมก็ตามพี่มาเหมือนกัน ลง <laughs> ตรงนี้นะครับ คือผาชนะไดครับ ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่บริเวณผาชนะไดแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็วันนี้ยังไม่มีหมอกทะเลหมอกตอนเช้านะครับ เพราะว่าอาจจะเพิ่งกลับมาหนาวอีกทีนึงนะครับ ดูด้านหลังวิวสวยมากเลย เป็นแม่น้ำโขงและประเทศลาวนะครับ ว้าว สวยมากครับ ตอนนี้ผมมานั่งรอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่ผาชนะได เวลาตอนนี้ประมาณหกโมง เวลาตอนนี้ประมาณหกโมงยี่สิบสามนาทีครับ ก็อยู่ที่หน้าผาชนะไดเลยนะครับ เห็นไหมฮะด้านล่าง หลังจากนี้ผมไปก็คือหน้าผาแล้วนะครับ ลมแรงมาก แต่วันนี้ไม่มีทะเลหมอกนะครับ เพราะว่าอากาศเพิ่งเริ่มหนาวอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่เป็นไรครับ มาดูดวงอาทิตย์แรกของประเทศไทยที่นี่นะครับ ผาชนะได
Enjoy Sunday morning. Yes. มาในบรรยากาศตอนเช้านะครับ หลังจากที่เดินไปที่ผาชนะไดไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เป็นที่แรกของประเทศไทยแล้วนะครับ ก็จุดต่อไปนะครับ เราก็มาฉลองชัย เมื่อกี้เรากินคิทแคทแล้วใช่ไหมครับ บรรยากาศหนาวๆอย่างนี้ไม่มีอะไรเด็ดเท่ามาม่า ต้มยำที่ผาชนะได ตรงนี้เขามีสวัสดิการด้วยนะครับ เราก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้ไม่ต้องถือมานะครับ เดี๋ยวมาฉลองวันสิ้นปีด้วยมาม่าต้มยำกุ้ง <laughs> นี่ครับ มาต้องอย่างนี้ สวัสดีครับ ผมอยู่ที่หน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ อยู่ที่อุทยานผาแต้มนะครับ วันนี้เรามาที่ผาแต้มแล้วก็ที่นี่นะครับก็จะมี นิทรรศการนะครับ เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของภาพเขียนสีในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณผาแต้ม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ผมขอดูตรงนี้เขาจะบอกนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ คือวันสิ้นปีนะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกจุดสองหก นะครับ แล้วก็ตกเวลา ห้าโมงเย็น สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ด องศาครับ อยู่ที่ผาแต้มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนิทรรศการข้างในกัน ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟสดด้วยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวมานั่งชิลกินกาแฟสดทางนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาสั่งกาแฟสดกินกันสักแก้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเดินดูภาพเขียนสีนะครับ ก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ตอนนี้กำลังน่าจะง่วงแล้วครับ เดี๋ยวไปกินกันครับ โอ้เป็น ผมต้องเป็นอเมริกาโน่อยู่แล้วครับ ร้อนหนึ่งแก้ว เดี๋ยวเราเดินไปชมภาพเขียนสีประวัติศาสตร์กันนะครับ ก็ เดี๋ยวดูระยะทางใช้ระยะทางเดินรอบประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นการเดินเทรล นะฮะ ชิวๆครับ สามจุดสี่ กิโลครับ เทรล ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ สบายๆครับ วันนี้อากาศเย็นๆสบายนะครับ ต้องนี่เสื้อตัวนี้นี่ได้จากปัตตานีครับ ก็ไปที่สายเอ่อ ยะหริ่งยะหริ่งปัตตานีครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปกันนะครับ สนุกสนุก ดูทางลงซะก่อน นี่ครับทางลงไปดู แล้วเราจะขึ้นมา ถึงว่าทุกคนกลับมาแหกเลยนะครับ หัวเข่าต้องดีจริงครับ จำได้สมัยเด็กๆผมไปมาที่นี่เมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้วครับ ก็บวกอายุดูแล้วกันนะผมอายุเท่าไหร่แล้ว สามสิบปีที่แล้วนะครับ มาที่นี่นะครับ เดินก็จำได้เลยว่าเหนื่อยมาก แล้วก็ มาดูอะไรเนี่ย ที่เป็น เขาเขียนแต้มแค่นี้เหรอ นะครับเด็ก นะครับไม่เข้าใจอะไรครับแต่ตอนนี้นี่ ชอบแค่ เห็น หินแปลกตาก็ อารมณ์ศิลปะขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้มาดูนะครับเป็นภาพ เขียนสีกลุ่มที่หนึ่งครับ ภาพก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าคนในยุคโบราณเนี่ยนะครับ ไม่มีกระดาษการเขียนสีนะครับก็ยังจะไม่เห็นนะครับก็ใช้สีจากการทำธรรมชาติอันนี้จะเป็น พระนามาภิไธยของเอ่อกรมสมเด็จ พระเทพนะครับที่มาท่านได้มาที่นี่นะครับ ผมซูมให้ดูครับ กรมสมเด็จพระเทพมาที่นี่แล้วนะครับ ทางอะเดินสวยงามมากเลยครับ ข้างบนก็จะเป็นหินที่สีสวยมากเลยครับ ทีนี้มาดูนะครับ เป็นภาพ เขียนสีกลุ่มที่หนึ่งครับ ภาพก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าคนในยุคโบราณเนี่ยนะครับ ไม่มีกระดาษการเขียนสีนะครับ ก็ยังจะไม่เห็นนะครับ ก็ใช้สีจากการทำธรรมชาติ อันนี้จะเป็น พระนามาภิไธยของเอ่อกรมสมเด็จ พระเทพนะครับ ที่มาท่านได้มาที่นี่นะครับ ผมซูมให้ดูครับ กรมสมเด็จพระเทพมาที่นี่แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นภาพปลาขนาดใหญ่เล็กสี่ตัว ช้างหนึ่งเชือกนะครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับ ก็มีที่ขึ้นให้เราดูครับ นี่คือรูปปลาสี่ตัวนะครับ นี่เดินเลาะริมผาไปแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นภาพกลุ่มที่สองนะครับ จะเป็นภาพช้างภาพเต่า แล้วก็ภาพรอยมือปลาบึกปลากระเบน ซึ่งเป็นปลา ที่อยู่ใน ลุ่มน้ำโขงนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือจับปลานะครับ ในสมัยก่อนก็แสดงว่าใน มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยมีสร้างเครื่องมือจับปลาได้แล้วเรียกว่าตุ้มนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพเขียนในกลุ่มที่สองนะครับ ซึ่งเป็นภาพเขียนขนาดใหญ่ ยาวประมาณเกือบน่าจะสามร้อยเมตรได้นะครับ ก็ จะเห็น นะครับเป็นประวัติและเรื่องราวต่างๆของวิถีชีวิตของคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ
เวลาเรา ในสมัยก่อนเนี่ยการบันทึกประวัติศาสตร์ไม่มีกระดาษนะครับ ก็จะใช้การเขียนที่บนบริเวณฝาผนัง ซึ่งเป็นหน้าผาสูงชันมากนะครับ เราต้องจินตนาการให้ออกนะครับ เวลาเราเที่ยวพวกนี้นะครับ เอ๊ะเห็นรูปแบบนี้แล้วธรรมดานะ แต่เราต้องจินตนาการว่าในคนสมัยก่อนหน้าผาสูงชันเนี่ยมาเขียนกันได้ยังไง เนี่ยแหละครับ ความมหัศจรรย์และความอันซีนของผาแต้มครับ สวยจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาเข้าช่องที่แคบที่สุดกันเลยนะครับ มาแล้ว ปอด พัส ไปไง มาแล้ว เยียบ <laughs> เห็นไหมครับ ถ้าไม่ลดน้ำหนักตอนที่เป็น ร้อยโลนี้ เข้าไม่ได้นะครับ <laughs> หัวเราะให้ตัวเองครับ ไม่ได้ว่าใคร อ้าวเรามาลงกันต่อใกล้จบแล้วครับใกล้จบแล้ว ปึ้ง กลับสู่ลานจอดรถ เห็นป้ายแล้ว ไอ้ยะ ช่องเบียดสาวครับ ชอบชื่อช่องนี้มาก ช่องเบียดสาวครับเบียดแค่ไหน เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ เบียดไหม โอ้โหโคตรเบียด เอามาคนเดียวเบียดคนเดียวครับไม่มีสาวเบียดครับ โอ้โหเบียดจริงๆ โอเค เป็นแฟนกันแล้วจ้ะเบียดกันขนาดนี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเดิน ชมธรรมชาติและก็ภาพเขียนประวัติศาสตร์ของที่ผาแต้มนะครับ ก็ระยะ ทางไกลพอสมควรครับเดินไปกลับน่าจะประมาณเจ็ดกิโลครับ ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายมาถ้าไม่ได้เล่นเวทมาเนี่ย มีเดี้ยงครับแต่ไม่เป็นไรครับเราซ้อมมาราธอน นี่เป็นการเดินเทรล นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนจะขอบคุณตัวเองนะครับที่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองผมเองก็เหมือนกันนะครับขอบคุณตัวเองมากเลยครับที่ได้ เปลี่ยนจาก ชายแก่ อายุสี่สิบ น้ำหนักร้อยโล มาเป็น ชายอายุสี่สิบสองสุขภาพดีเป็นมนุษย์ลุงวันนี้ครับ ต้องขอบคุณตัวเองในการตัดสินใจในปีที่ผ่านมาด้วยนะครับที่ทำต่อเนื่องและมีวินัยครับ ไป ตอนนี้เราก็มาถึงผาหมอนแล้วนะครับ ซึ่งผานี้นะครับก็แสดงว่าท่านได้เดินครบนะครับเทรลจนสุดทางของผาแต้มนะครับ ระยะทางประมาณสักเกือบ สี่ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเมื่อตอนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วผมร้องไห้ครับ ยอมรับครับเหนื่อยเพราะเป็นเด็กอ้วนครับ ตอนนี้เนี่ยเดินสบายๆครับ เพราะว่า เตรียมไปมาราธอนแล้วนะครับ แล้วก็โชคดีที่ออกกำลังกายขาสควอตบ่อยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการออกกำลังกายการเปลี่ยนเราวัยไม่สำคัญนะครับ อยู่ที่เรานะครับเตรียมสุขภาพและร่างกายขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่จอดรถของเรานะครับ อีก หนึ่งจุดสี่ กิโลเห็นป้ายนะครับ ไม่รู้กิโลเมตรหรือกิโลแมวก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเดินกันนะครับ เบาๆ สบายๆ ชิลๆกับวิวแม่น้ำโขงครับ เดี๋ยวเดินกัน เดินอีก กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม
ก็วันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นั่งพักแล้วก็สั่งกะเพราไก่ไข่ดาวไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ เพราะว่าหิวครับ ก็เคล็ดลับในการสั่งอาหารของผมนะครับ ก็คือกะเพราไก่ก็ เราอยากกินกะเพราใช่ไหมครับ แต่กะเพราเนี่ยมันจะมีบางเจ้าเนี่ยเขาจะผัดน้ำมันเยอะนะครับ เราก็สั่งให้แม่ค้าเนี่ยใส่น้ำมันน้อยๆครับ ใช้อกไก่ แต่ไข่ดาวก็แม่ค้าก็จะรีดน้ำมันมาให้เราเองครับ ถือว่าคือก็ลดทอนแคลอรี่เราไปได้เรื่อยๆครับ แต่ที่นี่อร่อยนะครับ ผัดอร่อยมากินได้นะครับ ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่ผาแต้มครับ แล้วก็